สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ขายที่ดินสวยราคาถูก ที่สกลนครนะคะ ห่างจากตัวเมืองสกลนคร แปด กิโล ห่างจากถนนสายหลักประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ที่ดิน หก ไร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางวา บ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ที่ดินเป็นโฉนดนะคะ เขตชุมชนไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตพร้อมนะคะ เป็นบ้านสวนนะคะ หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางวา ที่ดินถมแล้วนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตหมู่บ้าน ด้านหลังติดถนนสาธารณะ ด้านหลังวิวภูเขาสวยงามมาก วิวภูเขาวิวทุ่งนาสวยงามมากนะคะ ติ๊กทำถนนรอบสวนนะคะ บรรยากาศในสวนมาให้ชม มีไม้ผลไม้ยืนต้น ไม้ผลมี ลิ้นจี่ลำไย เงาะ มะม่วง หลักๆ แต่นอกนั้นมีอย่างละต้นสองต้น แต่พวกนี้มีสิบกว่าต้นขึ้นไปนะคะ บรรยากาศในสวน ไม้ยืนต้นก็มีพยุงยางนา ประดู่ ไม้แดง ไม้สักทอง นะคะ มีผักหวานป่า สามสิบต้น มี มะนาว มีกล้วยหอมทอง มีทุกอย่าง บรรยากาศในสวนมาให้ชม พามาเลาะหน้าบ้าน พามาเลาะเล่นหน้าบ้าน ต้นคูณ ต้นคูณ หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวานะคะ บรรยากาศ พาไปเลาะด้านข้างมา สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ ติ๊กขายในราคาหกล้านห้าแสนบาทนะคะ หกล้านห้าแสนบาท บ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำ เบอร์โทรศัพท์ติ๊กนะคะ ศูนย์แปดเจ็ดหกสองหนึ่งเก้าแปดสามเก้านะคะ หน้าบ้าน นู่นบ้านอยู่นู่น อันนี้หน้าบ้าน เปิดประตูไปดูข้างหน้าบ้านกัน หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตพร้อม หน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะคะ หน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร หกล้านห้าแสนบาทค่ะ อยู่ที่สกลนคร สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ ศูนย์แปดเจ็ดหกสองหนึ่งเก้าแปดสามเก้า เดี๋ยวติ๊กจะพาเดินเลาะฝั่งโน้น คลิปยาวอีกแล้ว ยาวอีกแล้ว และหน้าบ้าน เลาะหน้าบ้านอย่างเดียวเลย เลาะหน้าบ้านอย่างเดียว มีทั้งมะนาว มีทั้งไผ่กิมซุ เอ้ย ไผ่เลี้ยงน้อง ผสมผสาน สาธุ ขนุนก็เยอะ ขนุนนี่ประมาณ สิบกว่าต้นนะ ทองประเสริฐนะคะ ทองประเสริฐแล้วก็ อ่า มีทองประเสริฐแล้วก็มีแดงสุริยานะคะ มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมมีหกต้นนะคะ บรรยากาศ ในสวน ในสวนขุดคลอง ขุดคลองผ่ากลาง เลี้ยงปลา ปลาเข็งปลาดุก ตอนนี้ปลาดุกออกหมดแล้วเหลือแต่ปลาเข็ง นะคะ กบก็ออกหมดแล้ว ขายออกหมดแล้ว นะคะ ขุดคลองนะคะ ขุดคลองเลียนแบบธรรมชาตินะคะ ในสวน ใช้โซลาร์เซลล์ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ โอ้ติ๊กหอบแล้วนี่ บ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ในบ้านไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะติ๊กยังอาศัยอยู่ สนใจ ติดต่อติ๊กมานะคะ เข้ามาชมได้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามา รับชมขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณ อ่า ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากมาย บรรยากาศในบ้านนะคะ บรรยากาศ <laughs> รอบบ้าน รอบบ้านติ๊ก หอบแหกๆละ หอบแหกๆละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กด้วยนะคะ โอ้ยเดินไปไม่ฮอดละ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ